สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปสวนชะอมของเราค่ะ ผักชะอมนะคะ งามๆเลยค่ะ มีรายได้ทุกวันนะคะ ที่จะมาพูดนี่ก็คืออยากให้ทุกคนสู้ ในสภาพเศรษฐกิจทุกวันนี้นะคะ แล้วก็หา วิธีการหาเงินค่ะ สร้างรายได้นะคะ ง่ายๆค่ะ โดยการปลูกผักรอบบ้านนะคะ เหมือนสวนปลูกผัก ผักปู่ย่านี่ ปลูกชะอม น่าจะประมาณ สองถึงสาม งานเท่านั้นนะคะ มีรายได้ทุกวันค่ะ ไม่ได้หยุดเลยนะคะ แล้วก็แม่ค้ามารับถึงบ้านเลยค่ะ นี่เก็บยอดนะคะ มีเก็บให้เก็บทุกวันเลยค่ะ เก็บผักสนุกด้วยนะคะ ได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ เพราะว่า ปู่กับย่าเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นภาระของลูกหลานนะคะ มีรายได้เป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ไม่เบื่อด้วยนะคะ มีผักหลายชนิดนะคะ แต่ผักหลักๆก็คือชะอมค่ะ แล้วก็จะมีเนี่ยโหระพากะเพราที่ในนี้ก็มีมะละกอด้วยนะคะ มะละกอหน้าแล้งก็ขายได้นะคะ แต่ถ้าหน้าฝนก็จะเยอะหน่อยค่ะ เต็มตลาดนะคะ ตลาดล้นค่ะ แต่ว่าหน้าแล้งเนี่ย คือตลาดปริมาณในตลาดไม่ค่อยมีนะคะ ที่สวนเรามีเราก็ขายได้ช่วงนั้นค่ะ มีผักหลายชนิดนะคะ เป็นผักที่ตลาดต้องการนะคะ แล้วก็ แต่ส่วนใหญ่ก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ชะอมนะคะ เมื่อก่อนเราปลูกโหระพากะเพราเป็นหลักนะคะ ตอนที่ชะอมยังไม่โตค่ะ แต่ตอนนี้ชะอม เก็บ ได้ทุกวันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ยอดงามๆนะคะ โอ้ยเห็นแล้วหิวข้าวเลยนะคะ <laughs> อยากให้ทุกคนสู้นะคะ มี กำลังใจที่จะหาเงินด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ปลูกผักรอบบ้านนะคะ ใครที่มี ที่ไม่เยอะ ก็ปลูกน้อยๆค่ะ ปลูกตาม ที่ที่เรามีอะค่ะ ชะอมเนี่ยดูแลง่ายมากนะคะ แค่ ชะอมไม่ต้องการน้ำเยอะมากเกินไปนะคะ ใส่ปุ๋ย อาจจะเป็นปุ๋ยคอกธรรมดาเนี่ยค่ะ เท่านั้นเองค่ะ แต่จะมี ปัญหาเรื่องหนอนนะคะ อย่างสวนเนี่ยบางทีถ้ามันติดกันมากเกินไปก็จะเป็นหนอนนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามและมาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ